เราไม่ใส่พริกป่นนะเราไม่ใส่พริกป่นพริกบดนะคะเพื่อนๆเราจะใส่เป็นพริกสด พริกสดแทนค่ะพริกสดแทนเนาะค่ะเนาะ จะอร่อย จะได้รสถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ใส่อีกค่ะ ใส่เยอะๆนะคะ เพื่อนเนาะจะได้ปรุงเพิ่มไหม ชิมก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหน อยากทานนะคะก็ลองทำดูนะคะว่า จะเป็นยังไงค่ะจะอร่อยไหมนะคะเนาะแล้วก็มี หอมชีแล้วก็ต้นหอมนะคะผสมกันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่กับข้าวเช้าวันนี้นะคะจะก็จะสายจักหน่อยค่ะมีมะนาวนะคะเพื่อนๆมีมะนาวด้วยค่ะนี่เครื่องปรุงยำปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆขั้นตอนแรกก็จะใส่ผงนัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามีเมนูนำเสนอนะคะปลากระป๋องจ้าวันนี้จะ ยำปลากระป๋อง เพื่อนๆคนไหน อยากทานนะคะก็ลองทำดูนะคะว่า จะเป็นยังไงค่ะจะอร่อยไหมนะคะเนาะดูค่ะลองทำกินดูนะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบรสจัดก็ใส่พริกเยอะ ซอยพริกขาวจะได้รสชาติว่าอร่อยไหมนะคะ พอชิมเสร็จเรียบร้อย ชิมก่อนค่ะชิมก่อนว่าอร่อยไหมนะคะมีมะนาวนะคะเพื่อนๆมีมะนาวด้วยค่ะในเครื่องปรุงยำปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆขั้นตอนแรกก็จะใส่ผงนัวก่อนนะคะ เพราะว่า ทำอาหาร เช้านะคะ ชิมก่อนให้ว่าอร่อยไหมนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้แบบได้รสชาติ คนให้เข้ากันก่อนค่ะพอปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนเลคนเลค่ะ คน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 เลให้เข้ากันนะคะจะได้ชิมค่ะเพื่อนๆจ๋า จะได้ชิมจะได้รสชาติว่าอร่อยไหมนะคะ พอชิมเสร็จเรียบร้อย ชิมก่อนค่ะชิมก่อนว่าอร่อยไหมนะคะแล้วก็มี หอมชีแล้วก็ต้นหอมนะคะผสมกันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่กับข้าวเช้าวันนี้นะคะจะก็จะสายจักหน่อยค่ะ จะได้รสชาติว่าอร่อยไหมนะคะ พอชิมเสร็จเรียบร้อย ชิมก่อนค่ะชิมก่อนว่าอร่อยไหมนะคะชอบเมนูนี้ก็ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆว่าอร่อยไหมนะคะลองทำดูค่ะลองทำกินดูนะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบรสจัดก็ใส่พริกเยอะ ซอยพริกค่ะ ใครชอบเปรี้ยวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวแล้วก็จะมีน้ำปลาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีเมนูนำเสนอนะคะปลากระป๋องจ้า วันนี้จะ ยำปลากระป๋องแล้วก็มีหอมชีแล้วก็ต้นหอมนะคะ ผสมกันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่กับข้าวเช้าวันนี้นะคะ จะจะสายจักหน่อยค่ะ อร่อยไหมเราต้องเอาช้อนอีกอันหนึ่งนะคะ เยี่ยมอร่อยมากเราไม่ใส่พริกป่นนะเราไม่ใส่พริกป่นพริกบดนะคะเพื่อนๆเราจะใส่เป็นพริกสด พริกสดแทนค่ะพริกสดแทนเนาะค่ะเนาะ จะอร่อย จะได้รสพอปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนเลคนเลค่ะ คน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 เลให้เข้ากันนะคะจะได้ชิมค่ะเพื่อนๆจ๋า จะได้ชิมใส่ไปเลยค่ะจะได้แบบรสชาติจัดจ้าน อร่อยมากเลยค่ะถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเพิ่มอีกได้นะคะแต่ว่า มากเลยค่ะ แซ่บมากเลยแซ่บอย่าบอกใครเลยนะคะ ถ้าใคร ชอบใส่ไปเลยค่ะจะได้แบบรสชาติจัดจ้าน อร่อยมากเลยค่ะถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเพิ่มอีกได้นะคะแต่ว่า มะนาวจะได้รสชาติว่าอร่อยไหมนะคะ พอชิมเสร็จเรียบร้อย ชิมก่อนค่ะชิมก่อนว่าอร่อยไหมนะคะถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ใส่อีกค่ะ ใส่เยอะๆนะคะดูค่ะลองทำกินดูนะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบรสจัดก็ใส่พริกเยอะ ซอยพริกค่ะเราไม่ใส่พริกป่นนะเราไม่ใส่พริกป่นพริกบดนะคะเพื่อนๆเราจะใส่เป็นพริกสด พริกสดแทนค่ะพริกสดแทนเนาะค่ะเนาะ จะอร่อย จะได้รสเพื่อนเนาะจะได้ปรุงเพิ่มไหม ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนให้ว่าอร่อยไหมนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้แบบได้รสชาติ คนให้เข้ากันก่อนของค่ะเครื่องก็มี หอมแดงหอมแขกนะคะแล้วก็มีต้นหอมผักชีค่ะแล้วก็มี พริกสดซอยนะคะพริกสดซอยแล้วก็ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ใส่อีกค่ะ ใส่เยอะๆนะคะ เพื่อนๆคนไหน อยากทานนะคะก็ลองทำดูนะคะว่า จะเป็นยังไงค่ะจะอร่อยไหมนะคะเนาะชาติค่ะ ถ้าปรุงเสร็จเรียบร้อยคนเสร็จเรียบร้อยคนลนคนลน เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิมว่า จะได้ปรุงเพิ่มไหมนะคะเราไม่ใส่พริกป่นนะเราไม่ใส่พริกป่นพริกบดนะคะเพื่อนๆเราจะใส่เป็นพริกสด พริกสดแทนค่ะพริกสดแทนเนาะค่ะเนาะ จะอร่อย จะได้รส ใครชอบเปรี้ยวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวแล้วก็จะมีน้ำปลาด้วยค่ะ ใส่ผงนัวก่อน ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะเนาะก็จะไป บีบมะนาวลงค่ะ บีบมะนาวลงนะคะเนาะมะนาวถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ใส่อีกค่ะ ใส่เยอะๆนะคะ ชิมก่อนให้ว่าอร่อยไหมนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้แบบได้รสชาติ คนให้เข้ากันก่อนของค่ะเครื่องก็มีหอมแดงหอมแขกนะคะแล้วก็มีต้นหอมผักชีค่ะแล้วก็มีพริกสดซอยนะคะพริกสดซอยแล้วก็ ชิมก่อนให้ว่าอร่อยไหมนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้แบบได้รสชาติ คนให้เข้ากันก่อนมากเลยค่ะ แซ่บมากเลยแซ่บอย่าบอกใครเลยนะคะ ถ้าใคร ชอบเพื่อนเนาะจะได้ปรุงเพิ่มไหม ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนให้ว่าอร่อยไหมนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้แบบได้รสชาติ คนให้เข้ากันก่อนค่ะเราไม่ใส่พริกป่นนะเราไม่ใส่พริกป่นพริกบดนะคะเพื่อนๆเราจะใส่เป็นพริกสด พริกสดแทนค่ะพริกสดแทนเนาะค่ะเนาะ จะอร่อย จะได้รส ชิมก่อนให้ว่าอร่อยไหมนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้แบบได้รสชาติ คนให้เข้ากันก่อนค่ะเพราะว่า ทำอาหาร เช้านะคะมากเลยค่ะ แซ่บมากเลยแซ่บอย่าบอกใครเลยนะคะ ถ้าใคร ชอบ อร่อยไหมเราต้องเอาช้อนอีกอันหนึ่งนะคะ อืม เยี่ยมอร่อยมาก ใส่น้ำปลาด้วยนะคะเพื่อนๆน้ำปลาด้วยค่ะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะเดี๋ยวจะเค็ม แล้วก็ ใครชอบเปรี้ยวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวแล้วก็จะมีน้ำปลาด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหน อยากทานนะคะก็ลองทำดูนะคะว่า จะเป็นยังไงค่ะจะอร่อยไหมนะคะเนาะ อร่อยไหมเราต้องเอาช้อนอีกอันหนึ่งนะคะ อืม เยี่ยมอร่อยมากพอใส่น้ำปลาเสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องนะคะด้วยพริกสดค่ะพริกสดลงเลยแล้วก็มีหอมแขกลงเลยนะคะเพื่อนๆลงเลยค่ะ มีมะนาวนะคะเพื่อนๆมีมะนาวด้วยค่ะนี่เครื่องปรุงยำปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆขั้นตอนแรกก็จะใส่ผงนัวก่อนนะคะ มีมะนาวนะคะเพื่อนๆมีมะนาวด้วยค่ะนี่เครื่องปรุงยำปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆขั้นตอนแรกก็จะใส่ผงนัวก่อนนะคะของค่ะเครื่องก็มีหอมแดงหอมแขกนะคะแล้วก็มีต้นหอมผักชีค่ะแล้วก็มีพริกสดซอยนะคะพริกสดซอยแล้วก็ของค่ะเครื่องก็มีหอมแดงหอมแขกนะคะแล้วก็มีต้นหอมผักชีค่ะแล้วก็มีพริกสดซอยนะคะพริกสดซอยแล้วก็จะได้รสชาติว่าอร่อยไหมนะคะ พอชิมเสร็จเรียบร้อย ชิมก่อนค่ะชิมก่อนว่าอร่อยไหมนะคะ ชิมก่อนให้ว่าอร่อยไหมนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้แบบได้รสชาติ คนให้เข้ากันก่อนค่ะใส่ผงนัวก่อน ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะเนาะก็จะไปบีบมะนาวลงค่ะ บีบมะนาวลงนะคะเนาะมะนาวจะได้รสชาติว่าอร่อยไหมนะคะ พอชิมเสร็จเรียบร้อย ชิมก่อนค่ะชิมก่อนว่าอร่อยไหมนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามีเมนูนำเสนอนะคะปลากระป๋องจ้าวันนี้จะ ยำปลากระป๋องเราไม่ใส่พริกป่นนะ